ในยุคที่สามก๊กเต็มไปด้วยสงครามและความไม่สงบ มีขุนพลมากมายที่ลุกขึ้นมาปกป้องแผ่นดิน และสร้างชื่อเสียงของตนเอง งักจิ้น หนึ่งในขุนศึกผู้ซื่อสัตย์ของโจโฉ เป็นผู้ที่สร้างชื่อเสียงจากการเป็นผู้นำที่มีความสามารถและความทุ่มเท เพื่อการปกป้องแผ่นดินและผู้คนของเขา งักจิ้นไม่เพียงแต่เป็นนักรบผู้กล้าหาญในสนามรบ แต่เขายังเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ เขามีความสามารถในการปกป้อง และนำพากองทัพผ่านสมรภูมิที่ท้าทาย ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับศัตรูที่แข็งแกร่งเพียงใด งักจิ้นไม่เคยทิ้งทหารของเขาไว้ข้างหลัง ในทุกสนามรบ งักจิ้นไม่ได้แค่ต่อสู้เพื่อตัวเอง แต่เขาต่อสู้เพื่อปกป้องแผ่นดินและผู้นำที่เขาเคารพ การปกป้องไม่ใช่แค่การยืนหยัดสู้กับศัตรู แต่ยังเป็นการใช้ปัญญาในการวางแผนการรบ การเป็นผู้นำที่ชาญฉลาด และการรู้ว่าเมื่อใดควรสู้ และเมื่อใดควรถอย งักจิ้นแสดงให้เห็นว่า การเป็นผู้นำที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีอำนาจเหนือคนอื่น แต่อยู่ที่การสามารถนำพาคนของเราไปสู่ชัยชนะได้อย่างปลอดภัย การปกป้องคนของเราคือสิ่งที่ผู้นำที่แท้จริงต้องทำ ในยามที่ความสงบสุขเป็นสิ่งที่ยากจะหาได้ การมีผู้นำที่พร้อมจะยืนหยัดเพื่อปกป้องพวกพ้องคือสิ่งสำคัญ งักจิ้นคือแบบอย่างของความเป็นผู้นำที่ยึดมั่นในความซื่อสัตย์ ความกล้าหาญ และความทุ่มเทเพื่อปกป้องทุกคนที่อยู่ใต้ปีกของเขา จงเรียนรู้จากงักจิ้น การเป็นผู้นำไม่ใช่แค่การสั่งการ แต่คือการปกป้องผู้อื่น และพาพวกเขาผ่านทุกอุปสรรค จงเป็นผู้นำที่ผู้คนไว้วางใจ และปกป้องสิ่งที่คุณรักด้วยความกล้าหาญ